สวัสดีมีความสุขสุขกายสบายใจไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำอะไรขอให้มีแต่ความสุขกับเมนูวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเมนูวันนี้จะเป็นเมนูลาบไก่สับคุณผู้ชมนะครับในส่วนของไก่ก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับสับแล้วเวลาที่เราทานเข้าไปนะครับก็จะมีเป็นกระดูกอ่อนกรุบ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 ก็น่าทานอร่อยได้รสชาติกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมนูลาบไก่และเมนูนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับไปซื้อมาจากตลาดและผมยังมีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาใช้ส่วนไหนของไก่นะครับเอามาสับนี่คุณผู้ชมนะครับผมว่าจะถามแม่ค้าหลายครั้งแล้วแต่ว่าไปทีไรก็แม่ค้าก็มีแขกเยอะทุกทีคือมีลูกค้าเยอะนะคุณผู้ชมนะครับจะไปสอบถามว่าเขาใช้ส่วนไหนของไก่นะครับเอามาสับนะคุณผู้ชมนะครับเวลาที่เราเคี้ยวแล้วกรุบกรุบกรุบไม่รู้ว่าเป็นกระดูกก่อนหรือว่าเป็นช่วงเข่าของไก่หรือว่ายังไงครับแต่ว่าเขาก็สับละเอียดอยู่นะคุณผู้ชมหลายครั้งกันเลยทีเดียวครับเวลาที่ผมเดินผ่านร้านคุณผู้ชมนะครับเขาทำใส่กระมังใหญ่ๆไว้นะครับผมก็มองเผินๆผมคิดเป็นลาบหมูสับนะครับคิดว่าเป็นลาบหมูคุณผู้ชมนะครับก็สั่งมาไม่ได้ถามแม่ค้านะครับแล้วพอมาถึงห้องถึงบ้านนะครับแกะใส่จานแบบนี้แล้วครับปรากฏว่าเคี้ยวทานลงไปนะครับก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ใช่เนื้อหมูนี่อันนี้เป็นเนื้อไก่สับแต่ว่าเวลาเคี้ยวนะกรุบกรุบกรุบก็ได้รสชาติได้ความรู้สึกดีนะครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมทราบว่าเขาใช้เนื้อไก่ส่วนใดฝากคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะครับและขาดกันไม่ได้ทีเดียวสำหรับผมนั่นคือกระเทียมและก็พริกสดนะครับคุณผู้ชมนะครับอือหือทานแบบนี้นะครับขาดไม่ได้กันเลยทีเดียวสำหรับกระเทียมมาครับ